คนละ
เรื่องมีอยู่ว่า
อืม
แม่รัฐไปสแกนอะไรนะคะ
อันเขาเจ้ามาเฮ็ดอันไทยไอดีฮืออีหยังนี่ละอสมเพิ่นออกมาเฮ็ดบางหั่น
บัตรประชาชน
อืมเอาบัตรประชาชนนั่น
อ่า
ปัดที่นี่ที่อันอันแล้วเบิดรหัสละเฮ็ดแล้วเบิดซุแนวแล้วเหลือแต่แกนหน้าพะนะแม่นแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนก็ถ่ายตั้งแต่จักว่าแต่หึงแล้วเนาะฮือ
อ่า
บัดนี้สแกนหน้าบ่ผ่านค่ะพี่น้องสี่เที่ยห้าเที่ยก็บ่ผ่านก็เจ้าก็เจ้าก็เลยว่ามึงไปทาแป้งพะนะเอาฟ้าก็กำลังตั้งเข้ามาคันข่อยทาแป้งมันก็บ่ตกแต่ตัวว่าซั่นทาแป้งลงมาฟ้าแจ้งจางปังอืมแดดอีกต่างหากแทนที่ข่อยสิได้น้ำใส่เข่าโอ้ข่อยละอุก
บัดทีนี้โอเคทาแป้งมาแล้วผ่านหรือยังคะ
ผ่านแล้วค่ะ ถ้าแป้งลงมาก็จะว่ามาบัดนี้มึงเปล่ามาว่าซั่นจังใดจังเอาโทรศัพท์มาซื้อหน้าจังใดจังแป๊บบัดนึงเรียบร้อยเอา
แสดงว่าตอนเฮ็ดบัตรประชาชนนี่ แม่รัฐทาแป้งไปเฮ็ดแม่นบ่
โว้ยถ้าแป้งทาปากคุณแล้วจ้า
ป๊า ด
เอากลับไปสถานที่ราชการก็ต้องแต่งตัวจักหน่อย
โอเคค่ะ
อันนี้ก็อยู่เฮียนเนาะกับปึกซึกอยู่สละ
มันมีจริงที่แบบนี้แม่รัฐ
เอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันอีหลี
<laughs> เอาวังหันมันคึมมาแม่นบ่ปีวิตวังเขาเจ้ามาเฮ็ดน่ะมันคึมมาแม่นบ่ข่อยทาแป้งลงมามันแดดนี่เอาเจ้าคิดเบิ่ง
บ่แม่นทาแป้งน่ะมันจั่งสแกนผ่านน่ะแหม
เออ
อุ๊ย มันคือเก่งแท้
<laughs>
คอมพิวเตอร์มันจั่งมาเก่งแท้อ้าว
ไป อืม นับมาดูจะข่อยทาแป้งนี่
ปีละ ปีละเทื่อก็บ่พอ
หน่อยนักหน่อยนะเด้อข่อยสิเอาแป้งมาลูบหน้าข่อย
บัดนี้บัตรประชาชนนั่นเฮ็ดแต่มื้อเหิงคะจำได้บ่จ้า ปีใด
เดี๋ยวเด้อแม่รัดเบิ่งกันอืมมัน
ปีใดพศสองพันเท่าใดสองพันห้าร้อยเท่าใด
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพุ่น
ว่าติบัตรประชาชนอิหยังซะมาสิ
โอ้บ่แม่นบ่แม่น ไม่ใช่ไม่ใช่วันวันวันที่ถ่าย
บัตรประชาชน เอ่อ
วันหมดอายุวันหมดอายุ
วันที่ทำบัตรนี่ไง
วันออกวันที่สิบเอ็ดสองศูนย์หนึ่งเจ็ด
ปีนี้ ปีนี้สองศูนย์สองสาม หกปีแล้วค่ะ
วุ่นน่ะเบิ่งดิล่ะ
เอาแนวนี้อั่นคันแม่นอันก่อนนี่คนนี่ไปเฮ็ดนี่บ่ได้เสริมดั้งจั่งซี้แหมบ่ได้เซ็ตจมูกนี่เดะ
เสียใจด้วยเด้อคันหมู่เจ้าสิมาสแกนนะ
มันสิสแกนผ่านบ่บัดนี้
หมู่เจ้าต้องไปถอดดังออกซะก่อน จังสิสแกนผ่านนะคะ
ตายแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มิฉะนั้นอย่าหาทำ
แสดงว่า
<laughs> ข่อยพ่อก็เจ้าของนะ
ว่าเอา
<laughs>
เอาจั่งซี้จ้ะก่อนสิอันเฮ็ดหน้าใหม่มานี่ไปเฮ็ดบัตรประชาชนซะก่อนสแกนให้มันอยู่มีข้อมูลก่อน
อืม อืม
จั่งมาเฮ็ดธุรกรรมทีหลังได้เนาะ
เมียน อันประเภทไปเฮ็ดดังไปเฮ็ดตาไปเฮ็ดอันนี้มานี่ขอตัวที่ค่ะเจอก็เจ้าของแล้วแต่แม่รับบ่ได้ไปเฮ็ดแม่รับประทาแป้งซื่อๆบางหันนั่น
ขนาดว่าทาแป้งซื่อๆมันยังฮู
ขนาดว่าทาแป้งมันยังสแกน้บ่ได้มันยังหูมันคือเก่งแต่สันดีโดนี่
คันไปเฮ็ดหน้าใหม่เฮ็ดจั่งใดเนาะ
มันเป็นลูกผู้ใด <laughs> อืม
อู้
มันเป็นลูกผู้ใดนั่นแม่
แนะนำเนาะต้อง
อืม
ไปทำบัตรประชาชนก่อน
ใช่
ทำหน้าใหม่มาแล้วไปเปลี่ยนบัตรประชาชนใหม่
เออ
แล้วค่อยสแกนผ่าน
อืม
เวลาจะทำธุรกรรมอะไรทางราชการเนาะ
อืมแม่นถ้าเกิดว่าเขาเจ้าเล่นบักสแกนหนาดินี่
นี่ นี่ถ้าหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หนูไม่มีทางเชื่อเลยนะแม่รัฐ
พ่อก็เจ้าของบางหันก็เจ้า
จริง จริง
อันบ่แม่นว่าเว้าอันนี้อันนี้เรื่องจริงจนว่าเขาเจ้าว่ามึงลองไปทาแป้งเบิ่งดูหนู
ผ่านจริง
ไปทาแป้งลงมาทายรอบเดียวค่ะ